สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนนะ ชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะดูกันเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกของธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวสิงห์บ้าง แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวสิงห์10 ใบค่ะ โอเค มาดูกันเลยนะ ชาวสิงห์2 อาทิตย์นี้จะมีเรื่อง เครียดอยู่นะ มีความวิตกกังวล ในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่องนะคะ บางคนก็ จะเป็นวิตกกังวลในเรื่องของงานเนาะกับหัวหน้านะคะ อาจจะยังมีปัญหายังเคลียร์กันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยเนาะยังคุยกันไม่ค่อยได้เข้าที่เข้าทางอะไรเลยอย่างเงี้ย ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ คือ เป็นจังหวะที่เหมือนคุณเครียดหลายๆอย่างเนาะอาจจะมีภาวะที่ บางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าได้นะคะมีความคิดไม่ตกอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องเครียดเยอะนะคะเพราะว่า สถานการณ์ใน2 อาทิตย์นี้ของคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณทำได้นะคุณ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่า ตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึก ไปเองว่างานมีปัญหาเพื่อนมีปัญหา โน่นนี่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้ <clears throat> อยู่ที่คนรอบข้างนะมันอยู่ที่ตัวคุณเองที่เป็นคนคิดมากนะคะเป็นคน เก็บทุกเรื่องมาคิดน่ะช่วง2 อาทิตย์นี้นะคะเห็นอะไรก็เอามาคิดไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ปล่อยวางบ้างนะจะดีนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย <clears throat> เป็นงานที่ ค่อนข้างต้องทำเยอะนะคะ2 อาทิตย์นี้นะแล้วก็ถามว่าบริวารดีไหมเพื่อนร่วมงานดีนะคะบริวารดีสามารถช่วยเหลืองานการได้เป็นอย่างดีทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จไปได้อย่างดีนะคะส่วนหัวหน้าเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนกับหัวหน้านิดนึงนะคะหัวหน้าอาจจะ ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะหรือลูกค้าเองก็เหมือนกันอาจจะมีความเหวี่ยงวีนใส่คุณนะคุณต้องใช้ความอดทนกับ สองสถานะนี้นะทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งหัวหน้าเพราะว่าเราไม่อยู่ในภาวะที่ จะไปโต้ตอบอะไรได้มากถูกไหมคะเพราะว่าถ้าคุณโต้ตอบไปอ่ะผลเสียมัน จะเกิดขึ้นมากกว่าผลดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ความอดทน ในหลายๆอย่างนะคะกับหัวหน้าแล้วก็ลูกค้าในช่วง2อาทิตย์นี้นะ สิ่งที่ คุณ อยากประสบความสำเร็จนะคะในช่วง 2 อาทิตย์นี้ คือคุณอยากทำงานให้มันมีผลงานมีประสบความสำเร็จมี เสียงชื่นชมมีการถูกยกย่องนะคะ ถามว่า ทำได้ไหมคุณทำได้นะคะคือคุณอาจจะต้อง ใช้ ความละมุนละไมความ อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามใช้ความแข็งกระด้างห้ามใช้ในเรื่องของภาษาจะพูดจารุนแรงนี้ก็ไม่ได้เนอะอารมณ์รุนแรงเหวี่ยงวีนก็ไม่ได้นะคะคือคุณต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความพูดจาสุภาพเรียบร้อยมี มิตรไมตรีคือใช้น้ำเย็นเข้าลูบอะค่ะคุณจะประสบความสำเร็จนะทุกอย่างต้องมีการ อารุมอร่วยมีการประนีประนอมอย่างเงี้ยค่ะคือจะไปได้ดีสำหรับ2อาทิตย์นี้นะ ในส่วน เรื่องของความรักนะคะ เรื่องงาน อีกนิดนึงนะคืออีก เรื่องงานเนี่ยมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องทำอะไร แบบเร่งรีบด้วยนะ2อาทิตย์นี้นะคะอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องรีบตัดสินใจรีบทำรีบอะไรคือทุกอย่างมันแบบมี ไทม์ไลน์มี deadline มากำหนดตลอดเวลานะคะว่าคุณจะต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้อย่างเงี้ยนะคะมันก็เลย เหมือนกับอันนี้อาจจะเป็นอีก point หนึ่งที่ทำให้คุณต้องอดทนกับหัวหน้าคือสั่งงานปุ๊บพรุ่งนี้ฉันจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะรีบเลยขนาดนั้นให้เวลานิดนึงได้ไหมแต่คุณก็ทำได้นะจริงๆแล้วคุณก็ทำได้เพียงแต่ว่า คุณก็รู้สึกแบบ ทำไมมันต้องสั่งเร็วขนาดนี้อย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือต้องใช้ความอดทนนะลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาเรื่องของความรักนะ ความรักเนี่ย2อาทิตย์นี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดกับคู่คุณนะแล้วก็การตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นนะหรือว่าการโต้ตอบแบบรวดเร็วโดยไม่ยั้งคิดอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะเพราะว่ามันจะมีความ ใจร้อนมีความวู่วามมีความคิดไวทำไวอะค่ะสำหรับคุณนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ย ให้ ให้โสดไปก่อนนะเพราะว่า2อาทิตย์นี้ไม่ถามว่ามีโอกาสเจอไหมมีนะคะมีโอกาสได้เจอแต่ว่า ก็ยังต้องอดทนรอนะอดทนรอที่จะเจอคนดีๆอะค่ะต้องยังไม่ใช่2อาทิตย์นี้มันจะอาจจะเจอใน2อาทิตย์หน้าหรืออาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะรอดูกัน สำหรับ2อาทิตย์นี้ก็ ทำงานหาเงินไปก่อนนะคะ ส่วนการเงินของ2อาทิตย์นี้นะเป็นช่วงที่คุณมีใช้มีจ่ายปกติตามกำลังเลยนะคะแล้วก็เงินของคุณเนี่ยมาจากการทำงานล้วนๆนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะไม่มีเรื่องของ โชคลาภเสี่ยงดวงอะไรนะคะ ในบางคนนะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะกลับกันคือคุณต้องไปหยิบยื่นช่วยเหลือการเงินคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ดูตามกำลังทรัพย์นะว่าคุณช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนนะคะในบางคนอาจจะมีเรื่องของ บริจาคก็ได้นะคะทำบุญสุนทานอะไรอย่างนี้ได้นะคะเป็นลักษณะนั้น ส่วน ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเอกสารสัญญานะคะในช่วง2อาทิตย์นี้นะคุณอาจจะต้องมีการช่วยเหลือ คนที่บ้านนะคะญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหรืออาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยอาจจะ มีการอยากทำอะไรรีโนเวทก็ได้นะหรืออาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่แต่ว่าอาจจะต้องรออีกพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้เงินทองมัน พร้อมกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการวางแผนแต่อาจจะต้องอดทนรอหรือบางคนอาจจะซื้อได้แล้วแต่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเป็นลักษณะนั้นนะคะก็ คุณอาจจะต้องมีการช่วยเหลือหรืออาจจะไม่ใช่เป็นบ้านคุณอาจจะไปช่วยเหลือเพื่อ ทางญาติผู้ใหญ่ไปซื้อข้าวของอะไรให้ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นลักษณะนั้น ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องของการปวดหัวนะเป็นไมเกรนนะเป็นเรื่องของถ้าใครมีไมเกรนประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็เตรียมยาเตรียมอะไรให้พร้อมนะโอกาสที่โรคจะกำเริบขึ้นมาก็มีโอกาสค่อนข้างสูงใน2อาทิตย์นี้นะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างคิดเยอะคิดมากแล้วก็ วิตกกังวลอาจจะมีเรื่องของนอนไม่หลับนะคะมีเรื่องของ สิ่งต่างๆนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะในช่วง2อาทิตย์นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะคุณไม่ต้องเครียดทำใจสบายๆเพราะว่าพอผ่านพ้น2อาทิตย์นี้ไปแล้วเรื่องร้ายๆทั้งหลายมันจะจบสิ้นนะคะมันจะคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณคนที่เขาหวังร้ายหรือปัญหาต่างๆที่คุณเจอมันจะจบลงนะคะหลังจาก2อาทิตย์นี้พ้นไปทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่อยากบอกให้คุณใช้ความอดทนนะช่วงนี้2อาทิตย์นี้เนี่ย พยายามทำใจสบายๆอย่าไปคิดเยอะนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างจะคิดเยอะวิตกกังวลนะคะมีความ เขาเรียกอะไรอะคิดมากอะนะเป็นคนคิดมากนะคะเห็นอะไรนิดก็เก็บมาคิดเนี่ยเพราะฉะนั้นให้พยายามมีสติแล้วก็เตือนตัวเองตลอดเวลาว่าอย่าไปคิดเยอะให้ปล่อยวางนะช่างมันไปก่อนนะคะช่างมันช่างมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นนะคะพอพ้น2อาทิตย์นี้ไปแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะมันจะทำให้ทุกอย่างเห็นหนทางเห็นทางออกเห็นอะไรมากขึ้นนะ ส่วนสุขภาพเรื่องอื่นนะคะระวังเรื่องของ ข้อเท้านะเรื่องของเท้าเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเท้านะคะไม่ว่าจะเป็น เสี้ยนตามเหยียบกระเบื้อง น้ำข่วนอะไรเล็บขบอะไรพวกนี้นะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเท้าให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเท้านะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของความใจร้อนนะความวู่วามความคิดไวทำไวหุนหันพลันแล่นความโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ2อาทิตย์นี้จะเป็นลักษณะจังหวะนั้นนะจะมีเพิ่มขึ้นมาจากปกตินะประมาณ 20% สมมติคุณเป็นคนบอกว่าปกติเป็นคนใจเย็นไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆแต่2อาทิตย์นี้คุณจะมีความ 20% เพิ่มขึ้นมาที่แบบหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายหุนหันพลันแล่นนะคะแล้ววู่วามตัดสินใจอะไรเร็วเนี่ยค่อนข้าง เพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะคะแต่ถ้าเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วนี่ต้องเบรกตัวเองเยอะเลยนะคะใช้สติเยอะๆในการ ควบคุมตัวเองนะคะนอกนั้นโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะเพราะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เอาอยู่ในทุกเรื่องเพียงแต่คุณอะคิดเยอะคิดมากกลัวไปหมดนะคะกลัวไปทุกเรื่องเลยเพราะนั้น ห้ามตัวเองว่าอย่าไปคิดมากนะคะเตือนตัวเองว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นนะคะทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะทุกอย่างมีทางออกนะคะปัญหาทุกทางมีทางออกหมดเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่มีเข้ามาแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะคะขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคลาภมีชื่อเสียงเงินทองนะคะขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรมีแต่คนดีๆเข้ามาพบเจอแต่สิ่งสวยงามนะคะและขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ